คูปองมูลค่า 2,000 บาทฟรีด้วยตนเอง เพื่อแลกซื้อสินค้าประหยัดพลังงานเบอร์ 5 27 ธันวาคมถึง 4 มกราคม ณ ศูนย์แสดงสินค้าไบเทคบางนา Exhibition Hall และบริเวณหน้าศาลากลางอีก 27 จังหวัด ในวันที่ 27 ธันวาคมถึง 4 มกราคม สอบถามรายละเอียดโทร 02 140 7000 จัดโดยกระทรวงพลังงานมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน
เราเป็นคนไทยนับถือพระด้วยกันทุกคน ตัดโลภหลงไปให้พ้นควรคิดกลับตนปรองดองรักใคร เลิกแกล้งอิจฉา หันหน้าร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันคิดกันทำเรื่อยไปนั่นแหละชาติไทยจะได้เจริญ
สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ในช่วงของ ปีใหม่นะครับคุณผู้ชมฮะก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งเราจะสวัสดีปีใหม่ไปถึงวันศุกร์ครับ <laughs> ทำธรรมเนียมเขาก็จะสวัสดีปีใหม่กันตั้งแต่ 25 ธันวาถึงประมาณ 15 มกราฮะ ถ้ายังส่ง SMS ส่ง Facebook ส่งสกสไม่ทันเขายังมีเวลาถึง 15 มกราครับ <laughs> แต่หลังจาก 15 มกรานะฮะสิ้นเดือนนี้ก็ตรุษจีนแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะปีใหม่ สากลปีใหม่จีนพอ เมษาก็ปีใหม่ไทยฮะ นะ รื่นเริงกันตลอดทั้งปีครับอยากให้เป็นอย่างนั้น ส่วนข่าวทั่วๆไปนะครับ ก็มีหลายข่าวนะครับที่น่าสนใจกันทั้งไทยรัฐทั้งเดลินิวส์พาดหัวข่าวนะฮะให้ดูครึ่งใหญ่ของไทยรัฐอันนี้เป็นเรื่องการอุ้มฆ่านิสิตเกษตรนะครับ เป็นสถาปนิกนะฮะคนที่เป็นหัวหน้าขบวนการเนี่ย ตามล่าคออีก3นะครับแก๊งทมิฬฆ่าถ่วงน้ำนิสิตม.เกษตรภาพข่าวจะเหมือนกันเนี่ยนะครับเนี่ยฮะเนี่ยเขาก็ เป็นการทำแผนรับสารภาพฮะ เนี่ยนะครับเนี่ย พบกันที่ร้านเกมออนไลน์นะครับพอรู้ว่า ผู้ตายหรือผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นลูกเสียรับเหมาร้านค้าวัสดุก่อสร้างก็เลยวางแผนจะเรียกค่าไถ่2 ล้าน เมื่อเรียกไม่ได้ก็ฆ่าเลยโอ้โหใจร้ายจังเลย พอคูณทำไมใจร้ายกันอย่างนี้ ส่วนภาคใต้นะครับก็ขอส่งแรงใจไปช่วยนะฮะสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชครับในภาพนี้ฮะ นี่เขาต้องช่วยชีวิตกันอย่างนี้ครับ นะเนี่ย เจ้าหน้าที่ใช้เชือกดึงลอกลำเลียงคนและเสบียงส่งไปให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะเดินออกมาได้นะฮะ นึกถึงตอนโดดหอตอนอะไรพวกนี้ครับ <laughs> เวลาไปฝึกรอดอฮะส่วนเรื่องที่เราจะคุยกันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะคุยกัน เรื่องประชานิยมฮะอันนี้ได้มาจาก Daily New Online เนี่ยเขาบอกมาว่าอย่างนี้ครับ ถึงเวลาทบทวน นโยบายประชานิยม นี่ประเทศทะลัก ปูคลำทางแก้ฮะเนี่ย เราก็จะอยากจะถามคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องนโยบายประชานิยมของรัฐบาลชุดนี้ฮะ มีเรื่องอะไรบ้างที่ท่านคิดว่าควรยกเลิก เพราะเหตุใดฮะ อะไรบ้างนะครับที่ควรยกเลิกครับคงจำก็ได้นะฮะนโยบายประชานิยมรัฐบาลชุดนี้ บ้านหลังแรก <laughs> รถคันแรกนะฮะ อะไรอีกอะสารพัดเดี๋ยวผมจะคอยอ่านให้ฟังบัตรเครดิตพลังงานเป็นต้นนะฮะ จำนำสินค้าเกษตร เราจะค่อยๆอ่านให้ฟังนะครับว่าตอนนี้รัฐบาลในคอลัมน์นี้เขาก็ดีนะฮะเขาก็เขียนมาว่าเนี่ย โครงการประชานิยม13โครงการใช้เงินไม่น้อยกว่า 1.85 ล้านล้านนะฮะ เรามีตังพอไหม <laughs> ต้องกู้อีกเท่าไหร่นะครับ เอาเฉพาะขึ้นเงินเดือนข้าราชการ 15,000 เพิ่มค่าแรงวันละ300มีตังพอหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้คุยกันเรื่องนี้ครับส่วนเรื่องที่ค้างไว้นะฮะ ที่บอกคุณผู้ชมเมื่อวานก่อนก็คงจะไม่ได้คุยเลยนะครับ เรื่องที่ อะไรนะ ถ้าพันตำรวจโททักษิณไม่ได้รับการนิรโทษกรรมอ่ะ ก็พลไม่ใช่พลนะ <laughs> ไปเติมยศให้คุณเสนาะเทียนทองเนี่ย ก็เสนอว่าควร กักบริเวณแบบองซานซูจี นะครับทางประชาธิปัตย์ก็บอกว่าควรจะจับจำคุกเข้าเรือนจำไปเลยอะไรเงี้ยก็คงจะไม่คุยแล้วครับเพราะว่าเขาก็มีข่าวออกมาแล้วนะฮะว่าเขาก็ปฏิเสธ ในว่า ไม่เอาเพราะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดผลพวงจากรัฐประหารทั้งหมดถือเป็น โมฆะนั่นแปลว่าถ้าเกิดคุณทักษิณกลับมายอมถูกกักบริเวณก็แปลว่ายอมรับ ข้อกฎหมายยอมรับการตัดสิน เขาก็เลยไม่เอา <laughs> เราก็เลยไม่ได้คุยในประเด็นนี้มันเหมือนกับตอนนั้นที่เขาจะฟ้องศาลโลกเรื่อง91ศพอ่ะเพราะเขาไม่ฟ้องเราก็เลยไม่คุย <laughs> นะฮะแต่มีอีกหลายเรื่องที่รอ การคุย นะครับ เช่นเรื่องมาตรา112เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจ เฉลิมค้านแก้กฎหมายอาญามาตรา112แต่การสัมภาษณ์ของธิดารักษาการประธานนวชยืนยันจะแก้ แล้วยังไงฮะ ตกลงเสื้อแดง บางคน คุณจะล้มเจ้าหรือเปล่าหรือคุณคิดว่ามาตรา112นี่มันไม่เป็นธรรมแล้วมันไม่เป็นธรรมยังไงถ้ากฎหมายมัน อยู่เฉยๆถ้าคนมันไม่ทำผิดอ่ะ มันจะถูกจับหรือเปล่าเดี๋ยววันหลังคุยกันวันนี้ไม่คุยกันฮะเรื่องนี้ วันนี้คุยกันเรื่องประชานิยมเดี๋ยวเบรกสักครู่นึงนะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันฮะ
เราเป็นคนไทยนับถือพระด้วยกันทุกคน ตัดโลภหลงไปให้พ้นควรคิดกลับตนปรองดองรักใคร เลิกแกล้งอิจฉาหันหน้าร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันคิดกันทำเรื่อยไปนั่นแหละชาติไทยจะได้เจริญ
ถ้าผมกังวลเรื่องรูปร่างและไขมันส่วนเกิน ผมเป็นคนที่ทำงานเยอะ ความมั่นใจเนี่ยสำคัญที่สุดครับ วันนี้สปาชาช่วย